ข้าว
เคยเห็นกับ
รวงข้าวมันเสียเลย
สีเหลือง
อย่างเรื่องเยอะเลย ยัดแม่ไม่บางบ่ล่วง อิมเป็กมังตองรีน่าจุฬาตาดีแต่งตายห้อง มันแก่ลิ้นมึงนี่เจอคูณ เฮ้
เปรี้ย
คือวันนี้แต่เจอคูณนะข้าวมันรวงที่เลย
สีเหลือง
มันเรื่องเลยน้องบ่าวแต่ว่าปอกแคบแล้วแคบแล้วมันคือแคบแคบแล้วหนวดแล้วที่ร้อย
ของคำที่หลวงที่หน่วยอะไรหลวง ที่ปรือหลวงจักร
ไม่แล้วแกเจอคูณได้โรไม่แล้ว มึงไงจะผับโตกะลาตะเล่นในหลุมในโรเจอกูอ่ะไม่ตองแล้วเต่านี่ก็เขาอีหลอดอยู่นี่ คือเจอไอ้น้องเบา
เปรี้ย
เจอกูเจอไอ้ตีชุด ฮ่าปนี้นะ
เปรี้ย
สมมุติว่ามีวัดวัดหนึ่งจะนานก็มีงานก็ตำโบสตำโบสก็คว้างไอ้ไร
ลูกนิมิตลูกนิมิต
ไอ้ย่านั่นแหละคว้างโลนิมิตก็ปิดได้ได้ปิดได้ได้
ปิดตู้กุด
ปิดใจ
ไม่ปิดเดี๋ยวเพื่อนของพี่เลยมา ไม่เจออะไรวะ ฉันบอกให้จัดนะ คือบอกให้จัด เราพอได้รู้มันจะหวานไอ้ตำโต๊ะ ตำไตตุกตองพยายามการทำงานนั่นบอกให้จัดอ่าอ่า มันต้องรู้เลย
คือแบบนี้น้องเบา เจอกูนี่เจอง่ายตีชุดเลย
ฮะ
เจอกูแต่ก็นิยมไว้ตำแว่น อ่าเจอกูแบบนั้นเจอกูเป็นติวะคนยิงออกมาใส่นิ้วมันแต่ก็ใส่นิ้วคนยิงใส่นิ้วไว้เลยอ่ะ
ก็อย่าดุม
เออเออ ใช่ใช่
ไม่จำเลื่อนซูนไปเลย
คือเจอกูแต่ก็ตำแว่นเออแต่ก็ตำแว่นก็ได้ตำแว่นอ่ะ
พ่อเป็ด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 
ฮ่าไอ้นี่แก่แก่เป็ดแก่แก่เป็ดแก่แก่เป็ด
แก่แก่เป็ดปลาจวบ
ปลาจวบ ที่จึงจุ่มปอนแล้วมัน ตายห้องเลยครูบันทิตเลยว่าบ้านแกเป็ดประจวบแล้ว มันไม่ใช่เป็ดบุรี คือเป็ดนินจินดา คือเจอกูขามันน้อยกว่าเพชรมีขาแต่ขาน้อยกว่าเพชร
ขาน้อยกว่าเป็ด
พ่อปล่อยปล่อยปล่อยไม่ปล่อยนี่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยสร้างรถเอง
สร้างรถเองเดี๋ยว ไม่ใจปล่อยรถคือมันน้อยกว่าเพชรมันมากกว่าปล่อย
อ๋อหนัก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 
ไอ้นี่ใหญ่กว่าหนักใหญ่กว่าหนัก
ปลาอุปาจ้าปลา
เฮ้แกมึงบอกที่ดิว่ากูเจอต้อง
ห้องโลกเอา
แกมาบอกเองก็แล้ว อีตายห้องแล้วกู
ตกลงเจอเปรี้ยหลวง
เจอต้อง
เจอต้องอะไร ทำมา เตี่ยตามหูมั่งกลวยมั่งกูตำเปลือโร ท่านตาตามมาเตะกุนยิ่งไล่พัวดอกอะไรดอกตองรูตันตี
<laughs> แม่ไก่ควัก แม่เล่า เหมือนกันได้แม่เล่ากับแม่ไก่ควัก แม่ไก่ควัก แม่เล่า แมงดา แมงปี แมงเนียง เราอีเนียงแมงดา น้องเว้ยแมงดา เด็กแค่ข้าวเลยวะ รับแค่คนจ้า เออ
มากันนานหรือยังจ๊ะ
ราคาเป็นมงคลเจอมีความหมายเจอกูคนคนคนไทยนิยมใช้กันทั่วประเทศอะ
กางเกงในอ่ะ
ก็ <laughs> เจออ้อก้อยเร็ว คือมึงนึกไงดีไทย คือเจอกูเจอไงที่ทุดนะน้องเบานะอ่ะปันนี้ตั้งเบา
เปรีย
มึงเคยกินขนมไทยๆไหมขนมไทยๆอ่ะเจอกูมันมีขนมไทยๆหนึ่งชนิดที่ว่าลงท้ายด้วยยิบอ่ะขึ้นด้วยเจอกูแล้วลงด้วยยิบอ่ะนมเลยที่ยิบนมเลยที่ยิบ
นมจีน
นมจีน <laughs> โจ๊กอะไรกันยิบนะดมกินมายิบกินเปลือ มันไม่ใช่
ให้เจอไรวะ
มึงนึกไงดีเท่อ่ะน้องเบา
เปรีย
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วย
หอกกล้วยเคยกินเคยกินเคยกิน
ฮะ กล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆฮะแต่วิยาทิพย์เจอไกลๆครูฮะกล้วยแต่ลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้
กล้วยอ้อมจอมตน
อ้อมจอมสุด ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
โอ้รู้จักรู้จัก
หูไอ้ได้แต่ยาวๆไล่ๆพอเราไปโลกกอบกลางดึกมันยิกก็อยากอูปลองอะไรอูปลองอะไรอูปลองบออูปลองเออ กูตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอไรวะ
คือจะมีความหมายนี่มึงเคยกว้างไม้คำปังเพยโบราณที่กล่าวว่าคนที่ดีใจจนเกินเหตุเขาว่าดีใจมันกินกาได้
ได้กับจิงรีด
ได้กับจริง ได้กันปลื้อ คำโบราณเขาว่ามีเฮิรนนับเป็นน้อง
มีน้องนะเป็นคุย
โอ้โห ไม่ได้ยินเลยครู คนแต่ทำความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นเขาเรียกว่าปิดอะไรลังปลา
ปิดตาหลักสอน
อืมหยัดแหม่มพี่โลกตายโอ่งเลย
ให้เจอไรวะ ฉันบอกให้จัดจนเจอเพื่อน
คือเจอกูเจอแบบวรรณกรรมละครไทย ละครพื้นบ้านไทยมึงเคยอะไรไหมละครไทยที่ว่ามีจระเข้จระเข้
อ๋อจระเข้นี่คือจาละวันจาละวันนี่คือได้ได้กับหนังเริ่มไรวันหนังเริ่มไรวันเป็นคนจังหวัดพิจิตรอันนี้ได้กับจาละวัน
อันนี้ไก่ๆก็แล้วไก่ๆก็แล้วชาละวันนั่งดังนั้นก็เรียกดังไกลไรไกลไรไกลไรไกลคลันไกลคลันข้าวสมุทรสงครามออกเพชรบุรีโอ้ พอมึงกำกับเพื่อนั่งเรื่องไกลครัน แต่งตายห้อง คือเจอนั่งนี่มึงนึกไอ้ดีแต่เจอกวน มึงเคยเล่ไหมติดปล่อยเอกตัวดำๆมันฮะ ที่เป็นเจ้าอ่อน
ห่อเจ้าหอได้กำลังรจนา รจนาลูกเจ้าสาวตาบุญสาวตาบุญมีลูกเคยแต่ว่าเจ็ดคนแต่ว่าจ้ะเกรดติดทุกก็คือกันว่ะเกรดเจ้าหอฮะนี่นางรจนาอันไปได้เจ้าหอ
มันรู้ปีนนี่หยุดแม่มยังไงเจอคู่นี่ไม่โดน เจ้าอ๋ออยู่ล่อไหม
เจ้าหอนี่เป็นคนที่อยู่ไม่ล่อ แต่ว่านางรจนาเห็นรูปไปไหนพอตอดรูปแล้วเจ้าหออยู่ห้าม
อ่านั่นแหละ คือเจอกูเวลาตอดรูปแล้วมันฮะเจ้าอ๋อตอดรูปแล้วก็อยากเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไร
เจ้าหอตั้งปุ๋ยมาใส่หอ
สั่งปุ๋ยใส่หอไป
ฉันก็ไม่เยี่ยวไม่ขี้ไม่ตด
พุ่งขึ้นใต้ห้อง ปัดนั้น
นะคะ พี่รักเธอคนเดียวว่าเหนียวนำพึ่ง ฉันก็รักพี่ซาบซึ้งน้ำผึ้งว่าเหนียว จะรักกันกลมเกลียวว่าเหนียวนำผึ้ง รักไว้เป็นที่พึ่งน้ำผึ้งว่าเหนียว
กูยืมเมียมึงแล้วว่าสักเดียว ชายพาไปเหี่ยวใจรังปึง คำได้กวักเป็ดโลกคลึงเงินนะปึงว่าเดียว ร้อยบาวันบอกว่า
ต่อไปนี้เป็นแควนกันเลยนะจ๊ะ ค่ะ น้อง ใส่ยาคะ น้องเกิดวันไรปีไรเดือนไร จะดูดวงให้ ค่ะ น้องเกิดปีไร น้องเกิดปีมาเมีย ปีเกิดปีหมาพัว อ๋อ
กูเกิดปีมาแรงนั่น
นะ เจ้า ครับ น้องเกิดวันไรไม่ทราบ น้องเกิดวันอังคาร ปีเกิดวันศุกร์ เขาว่าศุกร์ปากหวานการรับเอา
กูเกิดวันเสาร์เป้าเบ้าวันศุกร์ คำได้นอนกุกเลยบ่วันเสาร์
นะ ค่ะ ต่อไปปีเป็นเจ้าบ่าว น้องเป็นเจ้าสาว
กูเป็นเจ้าเปลว
พลื้อแหละเปรตนู่น มึงเป็นใครวะ แกงมาจากไหนอะมึงอะ ไอ้สัตว์ มึงจากเด็กดินแดงน้อยไปแล้วเฮียแม่ง แต่กูเตะตับแตกเลยมึงอะ เก่งมาจากไหนวะ นายส้นตีนมึงเนี่ย เดี๋ยวตายโหงเลย เป็นใครวะมึงอะเอาไงวะ
ด่าเคยลง
ด่าเพื่อกันละ
นั่งกูกำได้โลกันไปเด็ด ได้ตายวงมังนั่น
กะละ
มึงเลย
จัดตายโหงกับกู
ลองเล่นะจัดกูนจัดเรียนแล้ว มันจะจัดลูกตำโบ ลองเล่ตา
ตายโหงเปรตเปรต
กามาดิ
ญาตากูนะ
ผมมาตาเดี๋ยวมาตี
ญาตาไปไหน ได้อยู่กันสักทีตับไม่ได้เราไม่ได้น้อยมาได้เต่าเล่นเต่าเชี่ย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย พวกเราสามคนจะมาสมัครเป็นทหารแนวหน้าไปสู้กับกัมพูชา
ลงชื่อก่อน จะไปหน่วยไหนบอกมาเลย ปันนี้เลยพี่เบ้า
ใช่
ผมไม่เจอละมากคือปันนี้ กันว่าปันนี้ลงเออคือว่า พี่ร่วงเจอเปรี้ยวในจนเจอแต่
มึงอยู่ไหนคนตายไหม
คนตายก่อน
คนตายไม่รู้จะเจอกูเป็นไปไม่ได้อะกูเจอมีราคาเจอมีคุณค่าเจอดังเจอมีประโยชน์เจอมีราคาเจอมีคุณค่าคำแรกขึ้นด้วยยอดอ่ะแต่ยอดนี่มันยอดเรื่องเรื่องอ่ะ
เจอยอดขี้อ่ะ
พอมือเจอยอดขี้ คือเจอกูมันเป็นเจอที่มีราคา
เจอมาแข่ง
ไม่ใจมากเอง คือแต่ก็แควนคอแต่ก็แควนคอแต่ก็นิยมแควนคอได้ได้แควนคอ
ประหารชีวิต
ผลเลยนั่น ก็มีเจอร้านชีวิตล่ะคือเจอกูนี่คือมี
ดูหุ่นแท็กซี่ หมอไปหนามบินเดียวที่ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย
จ๋า
ช่วยมากเลยหรือไม่อะ
ใครอะ
ช่วยเองนั่นแหละ
อืมปากว่านเดี๋ยวยิกปากขาดเลยแหละ
ยิกกูยิกปากลองเล่จะบิดว่านุ่มตายนะ เดี๋ยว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  ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลกว่ายิ่งกูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด
ไอ้ไรดุดคูดดุดคูดจะบอก
นะจ๊ะ
จ้า
ควายหญิงจ๋า
จากฟ้าชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
หอมเป็นแบบไหนน้องไม่เคยโดนหอมอ่ะ
ไม่เคยโดนหอมกูโกรธที่ตายแล้วเด็ด
หอมนี่คืออะไรอะคะ
มันคล้ายๆกับเทียม
ให้กูสองคลิปดิ กูวายติมนำชู
เปรตยังไงเปรตนั่นหน่อย นะจ๊ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย นมจามารี ข้าวก้นหวานมัน
ไข่สดๆจากความซีพี ใหญ่ดีหน้าแจ้ง
ไล่ยันเราแหลมเป่าๆเลยโจ้
ทำไรวังวังกันมึงนิด
ออนไลน์เปรตนู้น
ชับพะเรอวัดหลวงพ่อเด่น เปิดเบน หลวงพ้นชวด
โอ้ แกใกล้อยู่ลูก
นะ
จ้า
รักเธอจริงๆรู้ไหม
เลยจ้า
จ้า
พี่อย่าเออแต่รู้ไหมตาอันก็โกรธแล้วนะ
จ้านี่
ค่ะ พี่ยันชอบทำไรแปลก
ปีบายอนี้ พี่เอายางรถมากริง
ๆไอ้ไรอะ
ล้อเล่นไงโอ้ โอ้ โอ้
อีตายโอกแล้ว ไอ้อันเล่นรอแหละเปรต นุกเป้ก้อง
นะจ๊ะ
ค่ะ
รักมากเลยนะ รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ้า
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่พี่ไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ใช่อะ
แตงตุ่มไง
โอ้ โอ้ หน่อไม้ก้อนนี้แตงวังวังนั้น โอ้ยจอมอมาบังดิด วังไงดิด ก็อย่าเบางั้นกูเล่มด้วยชุบ
นะ
ค่ะ
พี่บอกตรงๆเลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จ จะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะมันจะจางเร็ว
ครับเรารักกันตี เรารักกันแบบก่อยเป็นก่อยไปรักกันเรื่อยๆรักกันเพ้อๆรักกันแบบหมดกันขึ้นนุ่ม
ใช่อะคะ
ไตตาว่าไง
ก็บอกว่านุ่มกูเลย ไม่รู้เปรตอะไร
นะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้คู่บ่าวสาววันนี้จะร้องมงคลสมรส ร้องเพลงคู่กันหน่อยเอาคาเบาหน่อยน้องคาเบา พร้อมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ
ไอ้ไรปลุด
ฉันเป็นสุภาพบัตรกรีค่ะ
เจิมเล็กทีนี้เจิมเล็ก
พร้อมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
กูไม่ยกขึ้นว่าเช้ากูไปนั่งดูแค่หน่อยหน้าโรงเรียนนู่นแหละ โรงเรียนมัธยมไปนั่งทุกวันแหละ
นั่งจอย
แลกข้าอ่อนกูเลยเพื่อน กูเจ้ขึ้นไม่ได้นอนแต่ได้แลกข้าอ่อนกูเควนเลย
จบแรกข้าอ่อน
นะแลกข้าอ่อนไม่ต้องไปโรงเรียนไปร้านกองแดน ลุยข้าอ่อนหัวตื้อกีมินกูแต่งตายโอ่งหลัง แรงไม่ให้เกียรติเลย
มันไปเหลืองนะนุกำบาดจริง ไปนั่งทุกวันนะโรงเรียน
ไปทุกวันน้ำเปิดระโดดไปนั่งทุกวันพิมพ์นำบัตรเรียบร้อยผาทองคลองแดน ตัวแทนให้เช่ารถแมคโคร รถบัมรถดำทุกชนิด
อย่างกี่กัน
ฮะไม่พิมพ์นุกกูนี่
เอา ให้โรงพิมพ์ไม่หวา
แล้วมันจางนี่เพื่อนเคยมันเซิร์ฟว่าอย่างจะโดดไหมไปพิมพ์ บอหรือมันกับกูเลย กูพิมพ์แล้วกูไปโปรยตั้งไว้หน้าโรงเรียนในเด็กเอ็นว่ากูรวยกันใช่ไหมกูนักเล่นตรวจทรัพย์ทุกวันเย็นกว่าหรอ เป็นไงตอนนี้แมคโครกันน้อนที่เสียซ่อมแล้วอ่ะ เออดูแลเด็กไปทำงานให้พร้อมด้วยนะอะไรไม่มีเวลาเดี๋ยวเต้าแก่จัดการเลยโอเคมีอะไรบอกเฮีย
แรงกับคอย
เล่งแต่กูนะ ไอ้มันจะไม่ไรความสุขกูนู
บ้าเดินหน้าเนี่ย
อีเชื่อไหมแกวันนั้นกูนั่งเล่นตัวซับตั้งแต่วันเตียงจนตึงกำเลย เด็กนักเรียนในเล่นกูมันตามเลยแบบโอ้แข็งจังตัวซับตึนไม่เม็ดเบ็ดเลยเม็ดเบ็ดร้อยอย่างแม่กูปลอกเปล่าห้อง ปลอกเปล่าอ่ะความสุขกี่ไรอย่าไปไปไหนนอน ร้อยจริงไม่แน่นั่นไม่แน่นั่น ชี้ไปได้ก้นกูตัวเดียวพอป้าได้เด็กกล่องแดนนะคน ตัวเด็กตาเก้นเนี่ยเหลือนุกเลย มึงเหงาเออ พระแม่วัยรุ่นตัวไปตายโหงก็ว่าวัยรุ่นตีนี้กับกูมันเป็นห่วงเพนแหละ เด็กเดียวกูเดินไปเหยียบตีนมันพอกูเหยียบตีนมันเป็นห่วงมันจีหน้ามันว่ามึงระวังตัวให้ดีนะ เอาลูกเอา ไม่ว่างมันนี่เตือนกูซอยเอาลูกเอา
เพื่อนนี่ต่อยอะไรอย่างบ้าเลย
เปรตโยเปรตไอ้ตองเนี่ยแรงนะคนการุนนี่ใครการุนน่ะมึงนั่นนะ แข็งแต่มึงนะหยัดแมม
อย่าด่าหันนายก
ไม่เกี่ยว ก็เลยจะเดิน
โอ้โหไม่รู้ใช่
คุมดันล่ะ อันไหนโต้กูไม่ตืบแต่กระบุญแล้วอ่ะ จอยยืมเบียร์กูห้าร้อยหยัดแม่ไม้ลบเป็นมาม่าสองห่อ ยืมเบียร์ห้าร้อยให้ลบเป็นมาม่ามันโต๊ะเบอร์ดอยอ่ะพิษแต่มึงนะมึงจ่ายเองเว้ยมึงว่ายืมได้เบียร์แต่ว่าต้องให้ไว้ไว้ เดี๋ยวได้เลยเอาจากน้อยแล้วก็กันแต่งแต่องจริงกว่าบ้าน ไอ้แก้วเนี่ยห้ามเดี๋ยวห้ามเบอร์ดอย ปรีตุกตี้หยัดแม่ม มึงเออ กูเว้นแล้วนี่ว่าน้อไม้จุกอยู่ก่อน ตายร้อย ว่าเอ็นแล้วนี่ว่าเอ็ดปลวกออกอยู่เอ็ดปลวกเออกูพอไปโต้เดินตอนตั้งไอ้โต้เอาไปไหนกูว่าแกเป็นปลวก ไอ้โต้ว่าอย่าไปแต่ตั้งนั้นเดี๋ยวว่าปอดอยู่เตรียมเอวกูรับพรหูปอดนะ แม่ลูกเคยไปติดเปล่าไว้จัดเปรต ไอ้เอ็ดปลวกกันแล้วก็มันไปแค่เองแม่นั่นเลย แม่ปักลอกกันเลยแล้วกูบอกกูได้ว่าหูกูบอกว่าปอดนะ เบื่อเองนี่มาโทษเพื่อนหรอก ไม่แล้วกูทำไงต้นนึงไม่ทำแล้วหยัดแม่เปรตเพน จริง
ตุบตายโหง แควนกูโยห้ามมาเตะปี หน้าตาน่ารักมากเลย